เมื่อสักครู่ครับไปส่งอาหารมาที่ ซอย เจริญนคร70นะครับ ที่ทะลุกับ ถนน สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ตรงดาวคะนองนะครับ วิ่งเส้น ถนน ตากสินไปนะครับ รถติดตลอดทางเลยนะครับผม ถ้าใครจะไป สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับรถติดมากนะครับติดทั้งวันเลยนะครับผม ตั้งแต่ลงสะพานพระปกเกล้ามา ตั้งแต่ถนนประชาธิปกนะครับวงเวียนใหญ่ครับ เผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับถ้าใครรับงานที่ จะผ่านถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มอไซค์ก็ไปยากครับเพราะว่าเขาทำ รถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปรับอาหารที่ร้านรสนิยมนะครับ ชั้นจีนะครับ รถติดจริงๆนะครับถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับอย่าไปนะครับ ถ้าจะเป็นต้องไปก็ต้องเผื่อเวลาไปด้วยนะครับ ติดยาวไปถึงถนนสุขสวัสดิ์พระประแดงเลยนะครับ กำลังขึ้นลิฟต์ไปรับอาหารที่ร้านรสนิยมนะครับ ไปส่งที่โรงแรมบานยันทรีนะได้36 บาทนะครับ บานยันทรีนี่อยู่ถนนสมเด็จพระเจ้าสมเด็จเจ้าพระยา17นะครับ หลังโรงพยาบาลตากสินนะครับ เที่ยวนี้ได้36 บาทนะครับ ถูกมากครับผม ยังครับ 054ครับ